โอเคครับทีนี้เราจะมาดู วิธีการเล่นคนเดียวนะครับเป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกอ่า เป็นการฝึกทักษะนะครับ อ่าฮะ สมมติว่าเรามีลูกแดงลูกเขียวลูกเหลืองนะครับแดงเขียวเหลืองนะครับ แดงเขียวเหลืองอ่านะครับ แล้วก็ แดงเขียวเหลืองตรงนี้ก็เราจะเล่นไล่ไปนะครับไล่ไป ไล่ไปเหมือนกับเราเล่นทีมเราเล่นกันสาเล่นเล่นแบบเดี่ยวนะครับเล่นเดี่ยว นะครับเล่นเดี่ยวก็มี แดงเขียวเหลืองนะครับเริ่มจากแดงไปก่อนนะครับโยนลูกธรรมดาไปหนึ่งลูกก่อน นะครับแล้วก็เลือกเล่นหรือจะเล่นลูกดิฟหรือจะเล่นลูกเอ่อแต่ส่วนมากเขาจะเล่นลูกธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ไปเล่นลูกดิฟแล้วมาเล่นลูกธรรมดาหรือจะเล่นลูกธรรมดาลูกธรรมดาแล้วก็ไปเล่นดิฟนะครับแล้วแต่นะครับ นะครับทีนี้เรามาดูนะครับมาดูทีนี้เราจะมาลองเล่นดูว่า เอ่อเล่นด้วยตัวเองเล่นคนเดียวนะครับสามชุดนะครับ แล้วก็นับแต้มจบที่อ่าเก้าแต้มก็ได้นะครับเก้าแต้มนะครับ นะครับสมมุติเราเริ่มจากแดงก่อนนะครับเริ่มจากแดงก่อนนะครับ โอเคนะครับไปแล้วครับ นี่ไล่ออกเนาะเนาะนะครับลายมันจะลายมันจะคล้ายๆกับกอล์ฟนะครับมันจะ บางครั้งมันก็พื้นมันไม่เรียบนะครับมันจะเทออกขวามั่งซ้ายมั่งนะครับนะครับลูกที่สองนะครับก็คือเขียวนะครับ เขียว ครับ การล้อหรือการกลิ้งลูก ควรจะ ให้ต่ำกว่าหัวเข่านะครับถ้าสูงกว่าหัวเข่าจะฟาวไม่โยนแบบเปตองนะครับต้องหงายมือนะครับต้องหงายมือ นะครับหงายมือออกแล้วก็กลิ้ง ลักษณะ ดันลูกบอลออกไปครับแต่น้ำหนักจะต้องไม่หนักนะครับต้องเบานะครับ นะครับต้องเบานะครับ นะครับแล้วก็พยายามให้ใกล้ที่สุดนะครับ แรงไปนิดนึงก็ล้นเลยนะครับแรงไปนิดนึงก็ล้นทีนี้เรามาดูลูกเหลืองนะครับลูกเหลืองนะครับ ลูกเหลืองนะครับเดี๋ยวดูลูกเหลืองนะครับเดี๋ยวลุงจะ พยายามทำให้ลูกเหลืองกลายเป็น ผู้นำให้ได้นะครับ การยืนนะครับหัวเข่าจะต้องย่อนะครับต้องย่อนิดนึงแล้วก็ลูกที่ออกไปต้องต่ำกว่า ต่ำกว่าหัวเข่านะครับ โอเคครับ น่าจะได้อยู่ครับใกล้ที่สุดนะครับ ใกล้ลูกเหลืองใกล้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าใครใกล้นะครับ สมมติลูกเหลืองใกล้นะครับลูกเหลืองก็ต้องรอนะครับอ่าถัดมาก็ เราจะเล่นลูกไกลก่อนนะครับลูกเขียวไกลใช่ไหมฮะลูกเขียว อ่าลูกเขียวต้องเริ่มก่อนนะครับ อ่าลูกแดงเป็นลูกที่สองนะครับนะครับลูกเหลืองต้องรอรอนะครับจนกว่ามีใครมา อ่า ทำตำแหน่งแทนที่ของลูกเหลืองได้จึงจะเปลี่ยนลูกเหลืองให้ให้ให้เริ่มเล่นได้นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มที่ลูกเขียว นะครับลูกเขียวนะครับ ลูกเขียวอาจจะใช้ดิฟเลยก็ได้นะครับ ดิฟเลยก็ได้นะครับลูกเขียวดิฟเลยก็ได้ นะครับครับ จะดิฟจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายก็แล้วแต่นะครับ ดูนะครับวิธีดิฟนะครับ นะครับ ลูกจะวนนะครับลูกจะวนเข้ามาเรื่อย วนเข้ามาเรื่อยถ้ามีแรงก็จะเข้ามาลึกมาก แต่นี่แรงไม่พอแล้วครับ นะครับ โอเคทีนี้ลูกต่อไป ก็ต้องเป็นลูกแดงนะครับลูกแดงถัดมาก็เป็นลูกแดงนะครับลูกแดง ลูกแดงก็ใช้ลูกธรรมดา